ผมไม่รู้นะว่าคู่อื่นเป็นไงแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบนั้น คือแบบมันพีคขึ้นไปแบบนี้ก่อน
อืม
แล้วมันก็จะแบบค่อยๆประคอง
อืม
จนแบบ ผมคิดว่ามันเหมือนใกล้จะขาดอะ
โหมีช่วงนั้นเหมือนกันเหรอ
ก่อนที่จะแต่งงานเหมือนผมแบบ เป้าหมายใหญ่สุดในชีวิตก็คือเรื่องงานเดียวเลยความสำเร็จอย่างเดียวเลยอะ
โฟกัสแต่ที่ตรงนั้น
คือจะทำงานทำงานทำงานแล้วก็แต่โดยคิดว่า ก็ทำงานก็เพื่อจะแบบสร้างอนาคต
อืม
ให้กับเรา
ครับ
นั่นแหละแต่มันไม่มีเวลาให้กับเขาเลยครับบางครั้งทั้งเดือนแบบไม่เจอเลยก็มี
เฮ้ย
ใช่
ทั้งเดือนเลยเนี่ยนะ
จนน้องเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแล้วจะ
มีแฟนทำไม
มีแฟนไปทำไมวะ
อ่า
ก็เป็นช่วงตัดสินใจว่าตกลงว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเองแบบ คืออะไรคือภาพ happy ending ของตัวเอง
อืม
มันคือภาพไหนกันแน่วะก็ใช้เวลาอยู่แบบ
ครับ
นานมากนะครับจนตกผลึกว่า เราเห็นว่าภาพสุดท้ายในชีวิตของเราอะ มีเขาอยู่
อืม
แต่ว่าไม่มีงานนี้ก็ได้ คือผมไม่ได้มอง ภาพสุดท้ายในชีวิตผมไม่เห็นตัวเองนั่งอยู่ที่หน้ามอนิเตอร์อะ
อืม
ผมเห็นผม อยู่กับเขา
อืม
ในที่ต่างๆในต่างประเทศบ้างเดินกอดเขาหอมเขา
ครับ
ยิ้มแย้มหัวเราะกันผมก็เลยเลือกได้ว่า โอเคงั้นก็ไม่ทำเบื้องหลัง หยุดเลิก
เฮ้ย
เลยหักดิบ
เข้าไปติดตามชมกันได้ที่ช่อง YouTube อุ๋ยบุดด้าเบลส ฝากเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ